หลบนกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คืออะไรคะพี่สันติวงศ์ หมอกเยอะ ใช่ ยอดตึกมัน ค่อนข้างหมอกหนามาก ดูสิคะทุกคน อยู่บนที่สูง ก็ ใช่ ก็คืออยู่บนรถ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือ รถก็คือแบบสั่นมาก นึกว่าแผ่นดินไหว มาตาลายกับหมวยต่อ ใช่ค่ะพี่ปั๊ม ตอนแรกว่าจะเข้ามา เพราะว่าเห็นลุงไลฟ์ก็ว่าจะมาแซวลุง แต่ว่าเห็นสภาพตัวเองแล้วก็แบบว่า ตัวเองน่าจะตาลายแทน เพราะว่าเวลารถขยับทีก็คือหัวโยกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <chuckles> ค่ะแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆจะเข้าอีกที ตอนนี้ก็คือโอ้หัวโยกอย่างนี้อีกแล้ว ไม่ได้เต้นอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า มันอยู่บนรถอะค่ะ ไม่ได้เต้นนะคะ เห็นหัวโยกแบบนี้อย่าเข้าใจผิด อืม อืม อือหือ อือหือ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ <chuckles> ลงมาเถอะ <chuckles> ลงจาก ยอดตึกยังไม่ได้อ่ะ โอ้ยคน <chuckles> พี่สิ ไม่คิดว่าหัวจะโยกขนาดนี้เหมือนกัน พี่รัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดีกว่าตาลายหมดแล้ว แล้วตอนเย็นค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าดูตอนนี้น่าจะตาลายกันแหละ น่าสงสาร เพิ่งมาเลยค่ะ เพิ่งมา <chuckles> ไม่ พี่ปั๊มมันก็เปลี่ยนแล้วก็น่าจะเวียนหัวอยู่ดี เดี๋ยวกันนะ แป๊บนึงนะคะ โอ้ย ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะเวียนหัวเหมือนกันปะ แป๊บนึงนะคะ โอ้ย อุ๊ย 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 อยู่บนรถ โอเค เข้าพุ่ม เข้าพุ่ม อยู่ในพุ่มไม้ มึนหัว ยังอยู่ในพุ่มไม้แทนแล้วกันเนาะ ผมเริ่มเวียนหัว ทุกคนคะประเทศไทยไม่ได้แผ่นดินไหวนะคะ <laughs> ประเทศไทยไม่ได้แผ่นดินไหว เดี๋ยว
เป็นเพราะว่าประเทศจีนแผ่นดินไหว
สวัสดีค่ะ <laughs> เขาแซวว่านั่งรถเมล์เหรอครับ <laughs> มันยอกอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่นั่งรถเมล์ค่ะ
ใช่ บอกกันไงรถเมล์
ทุกคนสึนามิที่ไหน ทุกคนช่วยด้วย
เปิดตอน
ตกหลุมอากาศเหมือนเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะ
นี่แหละถนนในประเทศเรา
นึกว่าขับรถขึ้นดอยนั่งรถอีแตนไปไหน ทุกคนจะเม้นให้มันเป็นมีมขนาดนี้ไม่ได้นะทุกคน ถ้ามันจะแผ่นดินไหวขนาดนี้เนี่ย เราก็สู้เหมือนกันนะ คือคนไลฟ์ก็สู้คนดูก็สู้อยู่นะสวัสดีทุกคนนะคะ สั่นเกิน ไม่ใช่แค่คนไลฟ์สู้นะคนดูพี่ๆทุกคนก็สู้ชีวิตอยู่นะ ไม่ทางเป็นหลุม เฉลยหน่อยเหรอคะนี่ก็อยู่ถนนในกรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้ก็คือ ถนนที่อยู่เนี่ยก็ถนนแบบ ถนนในกรุงเทพนะคะ
ประเทศไทย
สั่นมากถนนในประเทศไทย เวียนหัวไหมนั่นน่ะสิคะ
หยุดสั่งไป
รถอะไร
อีตอนอีแต๊ก
ต้องสั่นจอตามไหม พี่ป้องคะถ้าสั่นจอตามนี่ก็คือไม่ต้องดูอะไรแล้วนะเพราะแค่นี้มันก็สั่นมากพอแล้วนะคะ สู้สู้ สู้ๆค่ะพี่จอปอ แลดูเหมือนขึ้นดอย ตอนนี้ถ้ามันนิ่งเนี่ยแสดงว่าติดไฟแดงอยู่ น้องไม่เวียนหัวแต่พี่เวียนหัว อุ๊ย พี่สันติวงศ์ แอบทายถูกเบาๆอยู่นะเนี่ยเพิ่งผ่านถนนเส้นนั้นมา แสดงว่าแบบว่า รู้ใช่ไหมว่าถนนเป็นยังไง <laughs> ไม่เคยเจอคนใครสุดแรงแล้วนี่ พี่ป้า เอ๊ะ แล้วเขาไลฟ์กันยังไงไม่ให้มันแผ่นดินไหวขนาดนี้คะ
ไปอยู่ที่บ้าน
นี่คือเอาขายันเลยนะเนี่ยขายันแบบ ขายันโทรศัพท์ไว้ ให้มันนิ่งให้มันนิ่ง
รถข้างหลังก็ตามมาติดติด แม่ก็เลยตีนหนี
<laughs> ทุกคนคิดว่า ไม่นี่ แผ่นดินไหว ทุกคนคิดว่าต้องเจ๊
ไม่ได้บอก
ทำถนนใหม่ดีไหมคะ คลื่นแรงอุ๊ยพี่ปาม ไม่ได้ไม่ได้ คนดูเวียนหัวแล้ว นั่นน่ะสิคะก็คิดอยู่ งั้นก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าถนนกำลังปรับปรุงกี่ริกเตอร์น่าจะเกิน8ค่ะถ้าแบบ แผ่นดินไหวแล้วหนักขนาดนี้
ตรงนี้ปรับปรุงแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้ช่วงนี้เป็นถนนแบบค่อนข้างเรียบนะคะ เป็นการรีวิวถนนในกรุงเทพ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นิสสันค่ะพี่สันติวงศ์ มันสั่นเวอร์จริงๆไหมอ๋อ <laughs> คนขับยังดีอยู่ไหม <laughs> คนขับเนี่ยแหละค่ะเหยียบ
แม่ไม่บอกค่ะ
สวัสดีเหมือนขี่เรือ เออ เป็นการขอบคุณพี่มุกกี้ค่ะเป็นการรีวิวถนนในกรุงเทพนะคะกทม
อย่าโทษคนขับแล้วโทษคนถือ
ไม่คนถือมือไม่ได้สั่นขนาดนั้น
ขับ
ตับกับไตยังอยู่ที่เดิมไหม
ขับ
บอกให้เปลี่ยนโชค รถที่บ้านเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ตอนนี้สั่นตาม มีเทพมาส่งใจส้มขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขยอน ขยอนมากครับ
มาเลตีหน่อยจะได้
แปลว่าอะไรคะพี่กิงโกะ เรือก็ไม่สั่นขนาดนี้อ๋อ HDP มาให้ โอ้ ทุกคนนะคะ ตลกอะ เป็น โอ้ แถวพระรามสอง ถนนไหนหรอ ขอบคุณพี่กิงกบค่ะ แผ่นดินไหว ทุกคนค่ะ ประเทศไทยไม่ได้มีแผ่นดินไหวนะคะ ขอชี้แจงพี่ๆที่เพิ่งเข้ามา ว่าประเทศไทย ยังดีอยู่ค่ะ ยังอยู่ดีอยู่ ไม่ได้มีแผ่นดินไหวอะไรใดๆ ทุกคนไม่ต้องตกใจ
ไหวมีคือถนน
ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นหรอ <laughs> แล้วก็ ฐิสาแค่อยู่บนรถแล้วก็กำลังเดินทาง อาจจะมีการสั่นแล้วก็โยกเยกบ้างเล็กน้อย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ แผ่นดินไหว <laughs> 10 ลิตร โยกแบบนี้หัวจะปูดไหม เปลี่ยนโช้คด่วน หายาดมแป๊บ ถ้า คนดูสู้ คนไลฟ์ก็สู้เหมือนกันค่ะ สู้ไปด้วยกัน แบบนี้ AI ชอบ ไม่เอาให้อยู่นิ่งๆ นอกจากตัวเสียงยังสั่นด้วย ไม่น้อยแล้วขนาดนี้สั่นเกิน คืนนี้มาค่ะ เดี๋ยวคืน น่าจะมาเย็นๆแหละค่ะ ไม่อยากเข้าดึกมาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องยูเซอร์ สปอนเซอร์เครื่องกันสั่นต้องเข้า เดี๋ยวลงรถน้องหมวยมึนแน่ๆ ทุ่มหรือเปล่าเหรอคะ ก็ น่าจะประมาณนั้นนะคะ 6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ ทานแล้วค่ะ ทานแล้วค่ะ น่าจะประมาณนั้น อุ๊ย อุ๊ย พุ่มไม้เห็นเบาะรถได้ด้วยเหรอ ก็ตอนแรกเมื่อกี้ยืนอยู่บนยอดดอย แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆบอกว่าให้เปลี่ยน แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่บนยอดตึกกับพุ่มไม้อันไหนมันสั่นมากกว่ากัน ลุงก็ไลฟ์อยู่ ใช่ใช่ ว่าจะเข้ามาแซวลุงแหละค่ะ จริงๆจริงๆตอนแรกว่ากะว่าจะเข้ามาตอนเย็นทีเดียว แต่ว่าแบบว่าจะมาแซวลุง แต่ว่า มันจอมันสั่นเกินก็เลยแบบเอางั้นไม่เข้าไปหาดีกว่า <laughs> เกรงใจ ขึ้นตึกสั่นน้อยกว่าเหรอคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุงก็ ใช่ใช่ รถวิ่งเร็วมาก อาจจะตกหลุมอากาศด้วยเล็กน้อยค่ะพี่กิงโกะ 9.9 ลิตร ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ ก็ เมื่อเช้าไป งานทำบุญ ร้านเพื่อนที่กำลังจะเปิดใหม่ แต่ก็ ตอนนี้ก็แยกย้ายแล้วเราก็มาทำธุระของตัวเองต่อ กำลังทดสอบเครื่องปั่นอยู่ <laughs> ประสบภัย แต่ว่าคนดูก็ไม่ท้อเหมือนกันนะ แต่ละคนเนี่ย ใช่โห คนดูก็ไม่ท้อกันเลยเหรอคะ ตอนนี้ตาลายนิดๆทุกคน <laughs> อยู่ดีๆก็ลาหูอม เอาเป็นว่าเย็น นี้เจอกันนะคะ เอาเป็นว่าเย็นนี้เจอกัน ตอนนี้ก็คือแบบท้องฟ้ามืดแล้ว เย็นนี้เจอกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเดี๋ยว จะ ตอนนี้หนูตาลายมาก น้องศิลดา เดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาใหม่นะ ตอนเย็นจะไม่ตาลายแล้วจะตั้งโทรศัพท์อยู่นิ่งๆ ฟิลเตอร์ที่ใส่ชุดขอบคุณพี่ป๊อกกี้ค่ะ เหมือนแว่นตา robot อะไรคือเหมือนแว่นตา robot
ขอบคุณค่ะ
คืออะไรอ่ะพี่ปั๊มไม่ อะไรคือแว่นตา robot ขอบคุณค่ะ กี่ทุ่มประมาณช่วง6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือว่า เข้าลานจอดรถแล้วไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอเคค่ะ เจอกันตอนเย็นค่ะ